ครับหลังจากที่เราตัดต่อภาพเสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ Chrome เลยนะครับ เข้าไปที่ Chrome นะครับ ค้นหาคำว่า เพลง WESING โอเคเดี๋ยวพิมพ์เอาก็ได้บันทึกเสียงอยู่ ครับ โหลด เพลง WESING นี่ครับอัปโหลดทำนองเพลงนะครับนี่ตัวนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็จะได้โค้ดไปครับเราไม่จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์2เครื่องเลยก็ได้ครับใช้เครื่องเดียวนี่แหละครับ ใช้เครื่องเดียวจากนั้นเราก็กด แคปหน้าจอครับแคปเอาตัวโค้ดนี้ไปแคปปุ๊บ ครับจากนั้นเราก็ย่อหน้าจอไปย่อหน้าต่าง จากนั้นเราก็เข้าไปที่ WESING ครับ เข้าไปที่ WESING เลย โฆษณาเยอะจัง ปิดให้หมด เอ้าไปไหนเยอะ โฆษณาเยอะๆจากนั้นเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเราเลยครับไปที่3จุดด้านบนนะครับ3จุดด้านบนนี่คือช่องของผมนะครับ FC อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับจากนั้นเรามาที่สแกน QR code นะครับสแกน QR code จากนั้นเราเลือกไปที่เห็นไหมตรงรูปภาพไหมมุมสีเทาๆข้างล่างเนี่ยครับ เทาๆข้างล่างนี่นะครับจิ้มไปเลยครับแล้วก็ไปที่โค้ดครับ นี่ กดตกสีแดงตกลงสีแดงเลยนะครับ จากนั้นเรากลับไปที่โคมใหม่ ไปที่โคมใหม่ จากนั้นเรารอสักครู่ครับรอสักครู่มันระบบจะเข้าไปเอง รอสักครู่ครับ ปิดได้ไหม เจอไหม รอสักครู่นะครับ อย่าไปกด reset มันนะ ถ้าไม่เจอเราก็ต้อง กรอกสแกน QR code มาอีกทีนะครับ ผมไม่ขึ้นนะ ถ้าไม่ขึ้นเอาใหม่ทีเอาใหม่ทีครับ คุณกว่าจะได้ครับ ไปที่ใหม่ สแกน QR code จนกว่าจะเข้าได้แล้วครับมา ตกลง ไปใหม่ โอเคสแกนครบแล้วตอนนี้เข้ามาที่ช่องของผมแล้วครับนี่ผมทำไปแล้ว4เพลงตอนนี้ผมจะลงเพลงใหม่